ต่อไปท่าน Thitikan Thitipruethikul เชิญครับ
เรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร ผม Thitikan Thitipruethikul ผู้แทนราษฎรจังหวัดภูเก็ตเขต 3 อำเภอถลางและตำบลกระทู้พรรคก้าวไกล วันนี้ผมมีเรื่องของความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในจังหวัดภูเก็ตมาปรึกษาหารือท่านประธานดังนี้ครับ ขอสไลด์ด้วยครับ เรื่องที่ 1 ปัญหาอุทกภัยในจังหวัดภูเก็ตปัจจุบันเริ่มเกิดขึ้นบ่อยครั้งและมีความรุนแรงมากขึ้นฝากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีการแจ้งเตือนล่วงหน้าว่าจะมีฝนตกหนักหรือพายุหากไม่ยังคิดจะพัฒนาระบบ cell broadcast อย่างน้อยก็สามารถแจ้งทางไลน์หรือ SMS ได้หรือสื่อโซเชียลต่างๆรวมไปถึงเสียงตามสายในหมู่บ้านและชุมชนต่างๆเพื่อป้องกันเหตุที่จะเกิดขึ้นและเมื่อเกิดเหตุ <coughs> ให้หน่วยงานที่มีอุปกรณ์และเครื่องมือทันสมัยมากที่สุด คือปภ.หรือสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งช่วยเหลือและสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆแก่หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หากติดระเบียบราชการให้รีบแก้ไขหา ระเบียบดังกล่าวเพื่อไม่ให้ปัญหาของพี่น้องประชาชนเป็นไปด้วยความล่าช้าและไม่มีประสิทธิภาพและเมื่อเหตุสงบก็ต้องเร่งชดเชยเยียวยาอย่างเร่งด่วนเพื่อบรรเทาค่าใช้จ่ายในสถานการณ์ฉุกเฉินโดยให้เน้นกับผู้เสียหายที่แท้จริงฝากไปยังกระทรวงมหาดไทยจริงจังกับปัญหานี้ด้วยครับ เรื่องที่ 2ปัญหาลูกตาลหล่นใส่รถที่สัญจรไปมาและการตัดหญ้าบนเกาะกลางถนนเทพสตรีหรือทางหลวงหมายเลข 402 ซึ่งเป็นถนนสายหลักของจังหวัดภูเก็ตลูกตาลหล่นจนเกิดอุบัติเหตุหลายครั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์เสียหายหลายคันและเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดลูกตาลได้หล่นใส่หัวนักท่องเที่ยวจนเสียชีวิตมาแล้ว และการตัดหญ้าบนเกาะกลางถนนก็เช่นกันครับควรมีอุปกรณ์ป้องกันเศษหินไม่ให้กระเด็นใส่รถยนต์และรถจักรยานยนต์เพราะบางครั้งอาจหมายถึงชีวิตฝากให้กระทรวงคมนาคมรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมไปถึงแนวทางการป้องกันแก้ไขไม่ให้มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นอีกและเรื่องสุดท้ายครับ เรื่องนี้เคยหารือไปแล้วครับแต่ทางกระทรวงคมนาคมได้ส่งเรื่องไปยังผิดหน่วยงานนะครับคือขอจุดยูเทิร์นบนถนน 4027 หน้าโรงรพสต.บ้านพารานะครับเป็นของกรมทางหลวงนะครับไม่ใช่ของกรมทางหลวงชนบทขอบคุณครับ